Hello สวัสดีอยู่ผมดีเจเมืองไทยและนี่คือรายการนครแคสเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft ผมจะเล่นไป กี่ตอนดีครับโอเคครับก็ไม่รู้ว่ากี่ตอนครับแต่ตอนนี้เรามาสร้างโลกใหม่กันเลยครับโอเคครับเรามาสร้างกันเลยครับ โอเคครับ โอเคครับ W O L D W O R L D W O R L D W O R L T แล้วก็เขียนว่า M I N E C R A F T M I N E C I F T โล ไปครับก็ชีวิตรอดครับ <coughs> ช่วงนี้เป็น ไข้ครับอืมคือต้นไม้ครับ อืมครับโอเค อืมตอนแรกเล่นมาครับทำยังไงครับโอเคนี่ผมลง texture pack ครับ คงจะไม่แปลกตากันนะครับ เพราะก็ลงตั้งแต่คลิป อี พี นู้นล่ะก็บอกไปแล้วครับ อืมถ้าดูไม่ออกก็ขอโทษด้วยครับเดี๋ยวผมค่อยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็เขียนคอมเมนต์ครับถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยครับ อืมตัดไม้ ตัดไม้ครับตัดไม้ตัดไม้ เดี๋ยวครับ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  โอ้ย เดี๋ยว อันนี้เกาะไหม ก็ถ้าเกาะเดี๋ยวผมขี่เรือไปนั่น ไม่อยู่นะพี่แบบนี้ เรือจะอยู่แบบ เกาะล้างเรื่อยๆเลย แต่ไม่มีแกะนะ เดี๋ยวทุกคนอยากได้ซีด เดี๋ยวผมจะทำซีดแบบสิบสิบอันดับซีดนะครับ โอเคครับ ซีดมันก็มีประโยชน์นะครับมันมีแหล่งที่แบบว่าสร้างบ้านดีๆ เออ ใครดูแล้วก็ฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ ไอ้นี่ skin นี่ผมไม่ได้ไปดาวน์โหลดอะไรมาครับผมไปไป ทำมาเองครับ ไปไปทำในแอปอะไรไม่รู้อะผมไปโหลดใน Play Store ครับ เออแอปนี้มันช่วยอะไรอย่างนี้ แล้วก็แอปผู้ชายนู้นผมจะ ใช้ ใช้ในเวลาผมไปเล่นในนั้นน่ะ ในแบบว่า ในเซิร์ฟเพื่อนเขาอะเออครับไม่ใช่ในเซิร์ฟอะเซิร์ฟมาครับศูนย์สิบห้าจุดสองเนี่ยครับผมจะเอาใส่ผู้ชายบางทีก็ เอาผู้หญิงครับใครเจอผมก็ บอกผมด้วยนะครับ โอเคครับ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 มีเสียงในรบกวนขอโทษครับ ตัว ไม่ใช่ อี พี แรกเจอเพชรเลยนะครับ <laughs> ก็ดีใจสิ โอ้ยเรียกว่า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  ว่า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 เดี๋ยวตัดไม้ขาวไปด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยครับ อืม เดี๋ยว อี พี หน้าน้องผมอาจจะมาเล่นด้วยนะครับ ก็ไม่รู้มันจะมาเล่นไหมอ่ะ เออ อืม เล่นเอาชีวิตรอดแบบนี้ไปก่อนนะครับเล่นคนเดียวไปก่อน เออเอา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  เล่นอย่างชิวๆเฮ้ยเจอดอกไม้ อืม ดอกไม้ไว้ตกแต่งบ้านนะครับ น้องหมูจ้าน้องหมู อยู่ตัวคนเดียว อ่า เดี๋ยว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  มันไม่มันไม่ลื่นเลยตอนนี้ เออตอนนี้มันไม่ลื่นเลยครับ มีเสียงอะไรรบกวนขอโทษด้วยนะครับพูดกี่รอบแล้ววะเออแต่ว่ามันแต่บ้านผมมันก็เสียงดังจริงครับ ครับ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  รอสักครู่ครับไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวสักห้านาทีกว่าเดี๋ยวผมไป ขอให้น้องผมมาช่วยเล่นบ้างดีกว่าเพราะตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรเล่นแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมขอไปชวนน้องผมไปเล่นมาครับก่อนนะครับเจอกันหน่อยเดี๋ยวครับนะ
เข้าแล้ว
โอโอโอเคครับเดี๋ยวน้องผมมันจะเข้ามาเลยครับ โอเคครับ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  โอ้ย เดี๋ยวผมไม่เอาไปหาจุดเกิดของผม โอเคครับ กระโดด จุดเกิดเราอยู่ตรงนี้นะน้อง จุดเกิดเดี๋ยวพี่รออยู่ตรงนี้นะเข้ามายังงั้น
เนี่ยเข้าไปแล้วค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้หนูด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปหน้านะคะ
ค่ะ
แหม
ไหนอะอยู่ไหนล่ะ โอเคน้องเห็นชื่อพี่ไหมอะ
เห็นแล้ว
โอเคน้องน้องน้องมาที่แหล่งน้ำนี่ ไปขุดน้องตัดต้นไม้น้องเออน้องไปตัดต้นไม้ก่อนเร็วไปตัดต้นไม้
เอาแล้วตาย เอาชีวิตรอดใช่ไหมนี่
เออไปตัดต้นไม้ก่อนเร็ว
เอาทรายไหม
อ่ะไม่น้องไปตัดต้นไม้เดี๋ยวพี่ขุดทรายเอง
ได้แล้วเบื่อ
เออไปขุดต้นไม้ไป
เบื่อทรายมันเยอะ
เออน้องไปตัดต้นไม้เดี๋ยวพี่ไปขุดทรายเอง
นี่ไง
โอ้ย ฮะ
นี่ไงกำลังจะไปตาย
เออไปตัดเลย พี่จะลงดันเจียน เดี๋ยวขุดทรายก่อนเลย
พี่
ฮะ
ไอเดีย คือซูมันทำยังไงแล้วอันนี้
สู้ยังไง ฮะ ไม่นี่เล่นเอาชีวิตรอด
อ๋อมันซูมไม่ได้เหรอ
ไม่มันบินไม่ได้เลย
อ๋อ น้องไม่รู้ที่อ่ะ
เออเขาให้เล่นเอาชีวิตรอด
อ๋อถ้าเอาชีวิตรอดมันจะ
บินไม่ได้
บินไม่ได้อันนี้อยากให้ท่านผู้ชมรู้ด้วยด้วยนะครับ
เออ ท่านผู้ชมก็รู้กันนานแล้ว
อ้าวจริงเหรอบางคนก็ยังไม่รู้เลย
เออ
เสียดายเลยบินไม่ได้ไม่รู้ต้นไม้อยู่ไหนบ้าง
เออตัดต้นไม้ไหมวันนี้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ทำขวานให้เอาไหม จะได้ตัดเร็วๆไหม
เดี๋ยวก็ไปครับให้
ไม่เดี๋ยวพี่ค้าไปเอง โอเคไหม
เดี๋ยวค่อยไปครับที่บ้านนะพี่สร้างบ้านยังงั้น
ยังเพิ่งมาเล่น
พี่สร้างเลยนะบ้านเดียว
เออ เดี๋ยวทำขวานให้ก่อน
ครับไปได้
อืมเดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวเอาขวานไปส่งให้เลยนะ
แหลงดีจัง
เออเดี๋ยวเอาขวานไปส่งให้นะ
จ้า เอามาเลย
ทรายนี่ขึ้นยากชิบหายเลย เอาดอกไม้ไหม
เอา
เดี๋ยวขุดดอกไม้สีทองไหมสีเหลืองอ่ะ อึ๊บกระโดดกระโดดครับ
ตัดให้เยอะเลยไหมนี่
เอาเยอะๆเลยก็ได้ มันจะได้สร้างบ้านใหญ่ๆไง
เดี๋ยวเอาไปให้นะ
น้องๆอยู่ไหนอ่ะ เอ้ยอยู่ไหนวะ ชิบหายหลงทาง นี่ นี่อยู่ไหนล่ะ อืม
ไม่เห็นนะ
ไหนวะ น้องอยู่ไหนอ่ะน้องทำอะไรอยู่ตอนนี้
ตัดไม้นี่
เออตัดไม้ไปเลย น้องเห็นชื่อพี่ไหม
ไม่เห็น อยู่ลอยบนฟ้า
เฮ้ยชิบหายตาย เรียบร้อยอือ
ยังไม่ตายเลยบอก
โอ้ย
ยังตายยังงั้น
ไม่เกือบตายร้อยเลือดรีก่อน
โอเคนะเลือดเต็มแล้ว
น้องอยู่ไหนวะ น้องอยู่ตรงไหนอ่ะ น้องอยู่ข้างบนไหม
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหานะ
นี่พี่อยู่ พี่อยู่ที่ทะเลทรายที่มันที่มันมีน้ำเยอะๆนี่ที่ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้
ในน้องหลงทางหมดแล้วนี่
ไหนน้องลงมาที่ภูไอ้ยามาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไม่ อยู่ตรงไหนอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่
เออเดี๋ยวไปหาไปเดียวเอาควัน
เห็นไหม
เห็นอยู่
ไหนอยู่ไหน
ตอนนี้ไม่เห็นที่อ่ะ โอเคเดี๋ยว
พี่อยู่ไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวขึ้นไปเห็นแล้วเลย
น้องคาซอย
เช็ดจิบหายแล้ว ในชีวิตรอดในคืนแรกของผมจะกากหน่อยนะครับ
จริง น้องตัดทรายอยู่นี่เหรอ
ซ้ายตรงไหน
อืม
อ๋อที่มันเป็นเป็นเกาะน่ะ
อืม
โอ้เจอแล้วเลย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอเคครับ ลองขุดดูว่าเผื่อมีอะไร มันก็ไม่มีอะไร เออ กดทำเพื่อแล้ว ตื้อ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  ตื้อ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  อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหน
เธออยู่ที่ไหนฉันรักเธอ
อยู่ไหนวะ
อยู่นี่ที่สายนี้
ไหนน้องหันหลังดิ เนี่ย น้องเจอหมูสักตัวไหม
หมู หมูเป็นพันไม่เจอเลยสักตัวนึง
โอ้ย อ๋อน้องพี่เจอน้องอะ พี่เจอน้องอะ
ไหนวะ
น้องน้องเร็วเร็วเร็วน้องขึ้นบ้านน้องนี่หันหน้ามาทางนี้นี่นี่นั่นนี่
ไหนอ่ะ
งาน น้องข้ามนาเลมาตา เดี๋ยวพี่ทำบ้านตรงเนี้ย มันจะมืดแล้ว
ไหนพี่อยู่ไหนวะ อ๋อนั่นไงอยู่แล้ว อุ้ยตกน้ำ
โอเคโอเคครับ
ตกน้ำ
เออก็ตกเลยแล้วก็มา น้องดำน้ำเป็นไหมอ่ะ
น้ำไม่เป็น
ดำไม่เป็นเหรอ
ดำเป็น
เออน้องรีบมาแล้วมันจะค่ำแล้ว พี่ก็ลืมสร้างบ้านอีก ครับ รีบกลับบ้านเลยนะ
น้องครับทรายได้ยี่สิบสองครับไม้ที่ตัดต้นไม้ได้สิบสามครับดินได้สอง
โอเค ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไร
เหมือนชีวิตจริงเลย เอาชีวิตรอดตรงไหนวะมีหัวใจด้วยซ้ำแพ้ด้วยเฮ้ยทำไมของน้อง
โอเคครับน้อย โอเคครับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ
จำไว้เลยต้องกด subscribe ให้หนูด้วยด้านล่างเลยสีแดงๆอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ